แสงโฉมชาแนลสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำผัดถั่วงอกใส่หมูสับนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูวัตถุดิบในการทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยถั่วงอก หมูสับ พริก กระเทียม แล้วก็ต้นหอมค่ะ เมื่อวัตถุดิบครบแล้วเราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ เริ่มแรกตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันร้อนใส่กระเทียมลงไปค่ะ เจียวกระเทียมจนเหลืองหอมนะคะ ผัดกระเทียมไปสักครู่นะคะ ถ้าเกิดว่าสังเกตว่ากระเทียมเหลืองแล้วนะคะ ก็ให้ใส่หมูสับลงไปค่ะ ผัดหมูไปเรื่อยๆนะคะ ให้สังเกตว่าหมูสุกดีแล้วหรือยัง ถ้าหมูสุกดีแล้วก็ให้ใส่ถั่วงอกลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ ผงชูรสเล็กน้อยค่ะ เพิ่มรสชาติด้วยซอสหอยนางรมค่ะ เพื่อไม่ให้ผัดถั่วงอกของเราแห้งเกินไปนะคะ ให้เติมน้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ผัดจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆลองชิมรสชาติดูนะคะว่าโอเคหรือยัง ถ้าโอเคแล้วก็ใส่ พริกจินดาแดงลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็เพิ่มรสชาติให้ผัดถั่วงอกของเรามีรสเผ็ดขึ้นมานิดนึงนะคะ คนให้เข้ากันผัดให้เข้ากันสักครู่นะคะ แล้วก็เติมต้นหอมลงไปค่ะ ผัดต่อไปสักครู่นะคะ พอต้นหอมแล้วก็พริกสลบเล็กน้อย เราก็ยกลงเตรียมพร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ ผัดถั่วงอกหมูสับของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูที่ง่ายๆ แต่ว่าทำทีไรก็อร่อยค่ะ